สวัสดีจ้า วันนี้จะมาตัดแต่งต้นราสเบอร์รี่ออก เพราะว่าตัดเขาออกให้เขาขึ้นใหม่ ให้เขาขึ้นใหม่ มันจะได้ลูกสวยๆ บางต้นเขาก็ตายเนาะ ตัดแต่งเขาออกให้เขาขึ้นใหม่ เพราะว่าถ้าไม่ตัดออก ลูกเขาไม่สวย ก็เลยต้องตัดออก ตัดออกเลย ต้นเขาก็จะมีลักษณะนี้ เขาเป็นหนามนะเนี่ย หนามที่ลำต้นเขาจะเป็นหนาม ต้องใส่ถุงมือ ตัดแต่ง ต้นราสเบอร์รี่ ต้องตัดออก ถ้าไม่ตัดไม่ได้ ปีที่แล้วไม่ได้ตัด ไม่ค่อยสวย ลูกไม่ค่อยสวย หญ้าด้วย ถอนหญ้าไปด้วย เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้ว ตัดออกหมดเลย แล้วทีนี้ก็รอให้เขาขึ้นใหม่ นี่เลย ตัดออกหมดแล้ว ยาวไปโน่นเลยเกลี้ยงเลยเห็นไหม ปีที่แล้วไม่ได้ตัด ปีก่อนจะตัดตอนช่วง หน้า ฤดูใบไม้ร่วง แต่ปีที่แล้วไม่ได้ตัด ก็จะประมาณนี้เลย ทีนี้ก็รอให้เขาขึ้น หญ้าก็มีมั่ง ควบคุมเอา เนี่ย ตัดออกอย่างนี้เลย เพราะว่าถ้าตัดออกแล้วรู้สึกว่าลูกเขาจะใหญ่ สวย เพราะว่ามันยอดใหม่เขาขึ้นมาไง ถ้ายอดเก่าอ่ะ ลูกจะนิดเดียว แล้ว ต้นที่เขาตายก็เยอะอยู่ ก็เลยต้องตัดออก ทีนี้ก็จะมา ทำความสะอาดต่อเนาะ นี่เลย จะมาหาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำเลยนี่ ฝั่งนี้ไอ้ที่เป็นก้านๆอยู่นี่ก็เป็นก้าน เป็นก้านไอ้นั่นอะ อะไรอะ ต้น กุยช่าย ต้นกุยช่ายเนาะ เขาเริ่มที่จะขึ้นแล้ว เนี่ยก้านเป็นก้านเก่าเขาเนาะ เดี๋ยวให้ดู ก็จะได้ทำความสะอาดออก เนี่ย ก้านใหม่เขา เนี่ยต้นใหม่เขากำลังขึ้นเห็นไหม เนี่ยใช่หมดเลย เป็นกุยช่ายกำลังขึ้น เต็มไปหมดเลย ไอ้ตัวนี้เป็นก้านดอกเขาตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย ก็ต้องมาทำความสะอาดออก ให้อันใหม่เขาขึ้น เก็บออกกวาดออก อย่างนี้เลย เนี่ยใช่หมดเลยเนี่ย เป็น ก้านใหม่เขา เนี่ยอย่างเงี้ยใช่หมดเลย คือ ต้นกุยช่าย ตรงนี้ ใช่ไปหมดเลยทั้งแถวทั้งแนวเลยเนี่ย มาหมดเลย แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเดี๋ยวเอาไอ้นั่นมาลงเอาเคลมาลงฝั่งนี้ เคลพวกนี้ก็จะเอาออกเหมือนกัน นะ ต้นเคล ของปีที่แล้วก็จะทำความสะอาดออกแล้วก็จะเอาเคลมาลง เนี่ยฝั่งนี้ ต้นเคล ก็จะได้มาลื้อมาทำความสะอาดแปลงออก นี่แหละจ้ะ ปลูกผักกินเองเนาะช่วงนี้เป็นช่วงที่ทำความสะอาดออก ก่อนที่เราจะเอาอย่างอื่นมา แทนเขา แต่ฝั่งทางนี้ก็หญ้าเยอะเหมือนกันต้นไม้เยอะหญ้าเยอะเพราะว่า ปีที่แล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะไม่ทำเลยแหละ หญ้านี่คือไม่ได้ทำความสะอาดเลยเนี่ย ตรงนู้นก็จะเป็นสตรอเบอรี่เนาะ ตรงนู้นข้างหน้าจะเป็นสตรอเบอรี่ไอ้ตัวนี้เราก็ออกมาจากใน greenhouse เนี่ยตัวไม้ค้ำเนี่ย เพราะว่ามันเกะกะใน greenhouse ก็เลยเอาออกมานี่เลย ประมาณนี้เลย ทำความสะอาดวนไป ไปก่อนนะคะคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากำลังใจค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย